สวัสดีท่านผู้ชม แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ OPPO A53 นะครับในปี 2021 ได้มาในราคา 2,500 นะครับ OPPO A53 เครื่องนี้ RAM 4 ROM 64 Snapdragon 460 เลยนะครับ หน้าจอเนี่ย 90 เฮิร์ตซ์นะทุกคน แบต 5,000 ชาร์จเร็วด้วย 18 วัตต์ คือบอกเลยว่าคุ้มมากกับราคานี้ หน้าจอกล้องในจอด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาทดสอบเกม Free Fire แล้วก็ RoV ตัวเครื่องเนี่ยมันบันทึกวิดีโอหน้าจอได้ด้วยนะครับ ถึง 720p เลยนะครับ แต่ว่า Snapdragon 460 เนี่ยมันเป็นมือถือเอาไว้ใช้งานทั่วไป ดูหนังดู YouTube 2160p 60 frame rate เลย แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมีโหมด Game Space นะครับผม เวลาเล่นเกมมันก็จะช่วยให้เล่นเกมแบบลื่นๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ 5,400 หรือ 4,900 นะครับ ใน Shopee Lazada ดีไซน์สวยดีกล้องหลัง 3 ตัวเลย สแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองบันทึกวิดีโอหน้าจอไปด้วย แล้วก็ test เกมแบบปรับสุดให้ดูนะครับ เกมแรกนี่จะเป็นเกม RoV นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีโหมดห้ามรบกวนโหมดการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ โอเค เสียงลำโพงเป็นเสียงลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ ด้านล่างแล้วก็ด้านบน ค่อนข้างเสียงดีอยู่นะ แต่ก็ไม่ถึงกับดังมากนะครับ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าของเกม RoV patch ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะเปิดเข้าโค้ง สามารถเปิดโหมด frame rate สูงได้นะครับ หรือ 60 fps เปิดภาพ HD นะครับผม แล้วก็เปิดการแสดงผล ปรับได้ถึงขั้นสูง ภาพ HD ได้ถึงขั้นสูงมากนะครับ Particle ได้ถึงขั้นสูง เปิดเงาเมฆไม่ได้แค่นี้เลย แล้วก็ประมาณนี้นะครับ การตั้งค่าปรับสุดของรุ่นนี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆน้องๆที่จะเอามา cast เกมมันจะไหวหรือเปล่านะ ส่วนกล้องในจอนะครับ มันไม่ค่อยรบกวนนะ ผมว่าไม่ค่อยรบกวนเท่าไหร่นะอันนี้มันขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ละคนด้วยนะ แต่เรื่องกล้องเนี่ยบอกเลยว่ากล้องเซลฟี่สายเซลฟี่เนี่ยบอกเลยว่ากล้องสวยนะครับ ตัวเครื่องนี้เป็น Android 10 นะครับ แล้วก็ ColorOS 7.2 นะครับ ที่ได้ลองใช้งานมาหรือลองเล่นมามันก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับแต่ถ้าเล่นปรับสุดอ่ะมันไม่ค่อยไหวนะครับมีอาการแหลกกระตุกนะครับนี่ขนาดผมใช้ Wi-Fi นะครับเป็น Hotspot เน็ต10 เมกเดือนละ200 บาทนะครับที่แต่ว่าไม่ได้ใส่ซิมเครื่องนี้เพราะถ้าใส่ซิมอ่ะผมไปลองแล้วมันเล่นปรับสุดแล้วมันจะแหลกนะครับถ้าปรับสุดแล้วบันทึกวิดีโอหน้าจอไปด้วย มันเป็นที่ตัวบันทึกด้วยนะแต่ถ้าเล่นปกติไม่อัดหน้าจอก็ปรับสุดก็พอเล่นได้อยู่นะครับแต่ถ้าเล่นนานๆไม่ค่อยไหวแล้วกันนะครับ ผมแนะนำให้เล่นแบบปรับกลางๆเปิดแค่60 frame rate ก็พอนะครับ การโหลดเข้าเกมการจับคู่ก็ไม่ถึงกับไวมากแล้วก็ไม่ถึงกับช้ามากนะครับพอดีพอดีอ่ะโหลดได้ทันเพื่อนนะครับ ภาพกราฟิกก็สวยๆประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวปรับแสงประมาณนี้นะครับ frame rate เมื่อกี้ผมเห็น drop ลงไป54เลยนะครับจาก60 frame rate นะครับ50กว่าเนี่ย57นะครับตอนนี้ ก็ถือโอเคอยู่นะ57เพราะว่ามันบันทึกวิดีโอหน้าจออยู่นะครับ โอ้ถอยก่อนนะครับผม โอ้โหจะเอาในป้อมเลย มาดิครับนี่ เรียบร้อยครับผม เมื่อกี้ก็มี drop ลงไปประมาณ50 52นะครับผมเท่าที่ผมสังเกตนะ52นะครับเวลาบวกประมาณ2คน3คนนะครับ สำหรับเพื่อนๆน้องๆที่จะเอามา cast เกมก็ cast ได้อยู่นะครับนี่ตอนนี้ผมบันทึกวิดีโอหน้าจออยู่ที่ 720p นะครับ ก็เดี๋ยวตัดคลิปบันทึกวิดีโอหน้า จอขึ้นให้ดูด้วยนะครับผม
They need a sword, but I'm just a person. Pierce!
โอ้โหถอยก่อนนะครับ
Stick around! Pierce!
มันก็เล่นเกมได้ดีอยู่นะทุกคนนี่ ซื้อมา
The past is a dream.
2,500 นะผมย้ำนะ
Tomorrow is a new day.
นี่มือ2 มือ3เลยนะครับผม
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ผมว่าบอทแน่เลย
Ultimate. Double kill.
Here we go!
สเปคนี้สภาพนี้ก็ถือว่าคุ้มนะหน้าจอ 90 เฮิร์ตซ์นะครับการ touch screen ก็ มันก็ลื่นอยู่นะแต่มันก็ไม่ถึงกับลื่นมากนะครับมีหนืดๆหน่อยๆนะครับน่าจะเป็นที่ตัวฟิล์ม
Is a dream. Tomorrow is a new day.
Look up! Here we go! Defeated an enemy. An enemy has been defeated. Dominating.
เรื่อง touch screen เนี่ยน่าจะเป็นที่ตัวฟิล์มด้วยนะครับ แต่ว่าการ touch ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ คือมันเป็นมือถือแบบ เน้นใช้งานทั่วไปมากกว่านะครับ เรื่องความร้อนก็ถือว่าจัดการได้ดีนะครับ ที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ ตาหนึ่งสองตาหรือ3ตา แต่ถ้าเล่นประมาณชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงมันก็มีความร้อนเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ เพราะว่ามือถือมันไม่มีระบบระบายความร้อนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
หน้าจอก็ใหญ่ดีนะครับ หน้าจอ 6.5 นิ้วเลยนะครับ 90 เฮิรตซ์อ่ะ
An enemy has been defeated.
โอ้โห ไม่ไหวนะครับผมโดนลุม2โอเคนะครับผมก็มาทดสอบสำหรับเกม RoV นะครับ เรียกว่าปรับสุดเล่นได้นะครับ แต่ที่ผมรู้สึกว่ามีอาการ กระตุกแหลกนิดๆนะครับ นี่คือผมใช้เน็ต 10 เมกเดือนละ 200 บาทนะทุกคนย้ำเลยนะครับ ถ้าใครที่ใช้เน็ต 1 เมก 4 เมกอาจจะไม่ค่อยลื่นเท่านี้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เดี๋ยวผมขึ้นเปอร์เซ็นต์ไว้ให้นะครับ 1 ตากินแบตเตอรี่ไปเท่าไหร่นะครับ เกม RoV ปรับสุดของรุ่นนี้ ตอนนี้แบตเตอรี่มีอยู่ 84% นะครับ หลังจากเกม RoV เลยนะครับ ส่วน PUBG หรือ เกมสเปคสูงๆผมเรียกว่าไม่แนะนำดีกว่านะครับ เพื่อนๆน้องๆนะครับ มาเล่นได้อยู่นะเกม PUBG นะครับ แต่ผมแนะนำพวก RoV Free Fire Identity V หรือเกมสเปคประมาณนี้ดีกว่านะครับ หรือเอามาใช้งานรับสายเป็นเครื่องสำรองดูหนังฟังเพลงก็ถือว่าคุ้มค่าดีอยู่นะครับ ถือว่าคุ้มค่าดีอยู่ ถ้าเกิดเพื่อนๆน้องๆสนใจก็หาซื้อได้นะครับใน Facebook Market นะครับ มีอยู่นะ มีขายอยู่นะครับ 2,500 3,000 นะครับ 3,000 นี่จะได้อุปกรณ์ชุดชาร์จด้วยได้กล่องด้วยนะครับ ที่ผมดูมา มาดูการตั้งค่าของเกม Free Fire นะครับ แพทใหม่ล่าสุดก็สามารถเปิดได้ถึง 3 ระดับเลย มาตรฐานแล้วก็ขั้นสูงนะครับ เปิดคมชัดระดับขั้นสูง แล้วก็เปิด Shadow นะครับ เปิดโหมด frame rate สูงได้นะครับ ถึงขั้นสูงแล้วก็เปิด Ocean ได้นะครับ ก็ตั้งค่าปรับสุดประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวไปลองสุ่มเล่นในโหมดทั่วไปนะครับ Free Fire เนี่ยผมก็ไปลองเล่นมาแล้วนะครับคือปรับสุดไม่ไหวนะเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆน้องๆที่จะเอามาเล่นเกมนะครับปรับสุดไม่ไหวเล่นนานๆนะคือตาหนึ่งสองตาหรือซื้อเครื่องมาใหม่ๆอ่ะแรกๆอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์อ่ะเล่นไหวอยู่นะครับแต่เนี่ยผมเล่นมาวันหนึ่งสองวัน เครื่องมือ2มือ3ด้วยนะครับเรียกว่าไม่ค่อยไหวแล้วกันนะครับ แต่ก็พอเล่นได้อยู่นะเพื่อนๆนะครับพอเล่นได้นะ Snapdragon 720 ยังมีอาการแหลกกระตุกเลยนะครับถ้าปรับสุดเล่นนานๆเกม Free Fire หรือ RoV นะครับหรือ PUBG ก็เหมือนกันนะครับ นี่แค่ Snapdragon 460 นะเล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคถือว่าคุ้มค่าดี
ไปทา
อย่างแรกคือมันได้หน้าจอ 90 เฮิร์ตซ์มาทุกคนในเรื่องของการทัชสกรีนก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเกม Free Fire หรือ PUBG เนี่ยผมรู้สึกมันหน่วงๆหน่อยๆนะครับ อาจจะเป็นที่ฟิล์มก็ได้นะครับเพราะว่าฟิล์มมันค่อนข้างมี รอยขีดข่วนค่อนข้างเยอะนะครับฟิล์มตัวเครื่องนี้ เหมือนฟิล์มมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ปรับสุดภาพ ocean นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับภาพกราฟิกสวยๆนะครับ กระโดดร่มไม่มีอาการกระตุกใดๆนะครับผมนี่ โอ้ภาพกราฟิกค่อนข้างสวยนะเห็นเงาต้นไม้เห็นเงาตัวละครนะครับสกินปืนนี่เห็นหมดนะครับ แต่นี่คือยังไม่ได้มีอาการกระตุกใดๆนะครับผมไม่รู้สึกกระตุกนะ แต่ว่าความการหันอะไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะครับผมปรับประมาณ80เลยนะครับ รู้สึกหน่วงๆหน่อยๆนะครับในเรื่องการหันมุมมองนะ มันต้องไปปรับไอ้ตัวที่มุมมองรอบๆนะครับ น่าจะไวอยู่ โอเคก็ถือว่าเล่นเกมได้ดีอยู่นะทุกคน Snapdragon 460 นะครับ เอ้ย นี่ ก็เปิดกระโปรงกระเป๋าอะไรก็ถือว่าโอเค เปิดได้ไวอยู่นะครับ การโหลดเข้าเกมต่างๆนะครับ นี่การซูม scope ก็โอเคนะครับผม ไม่ค่อยหน่วงนะ การซูม scope การยิงนะครับ แต่ว่ามุมมองอ่ะ รู้สึกหน่วงๆหน่อยๆนะครับ ผมรู้สึกหน่วงนะ เพราะว่าผมได้ลองเล่นมาหลายรุ่น มันก็ไม่ถึงกับหน่วงประมาณนี้นะครับ มีหน่วงนิดหน่อยเองนะครับ แต่ก็พอเล่นได้อะสังเกตดูเวลาผมเลื่อนอ่ะ ตอนนี้หาคนยิงเรื่อยๆนะครับ test scope ให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูนะครับ แนะนำสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่จะซื้อมาใช้งานทั่วไปนะครับ เล่นเกมได้ cast เกมได้นะครับ Snapdragon 460 นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้ปรับสุดนะเพื่อนๆนะครับ แนะนำให้เปิดแค่โหมด frame rate สูง ปรับมาตรฐานก็พอนะครับสำหรับเกม Free Fire นะครับ เพราะถ้าปรับสุดนะเล่นนานๆไม่ไหวนะครับ lag แต่ว่าเพื่อนๆน้องๆที่ดูในคลิปวิดีโอที่ผม test นะครับ อาจจะดูไม่ออก โอเค มีกระตุกประมาณหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เลยนะครับ เจอคน โอ้โห สองตี้หนึ่งเลยนะทุกคน นี่ โอ้โห ตั้งไอวอลแดงซะด้วย โอ้โห ยิงไม่โดนลูกกระสุนหมดอีกนะครับผม โอเค ถอยก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเก็บลูกกระสุนก่อนนะครับผม โอ้โห ลูกกระสุนเพียบเลย โอเคนะครับผม เวลาเปิดกระโปรงกระเป๋าก็ไม่ได้มีอาการกระตุกนะครับ แต่บางจังหวะมีอาการกระตุกนะเพื่อนๆนะครับ กระตุกหนักเลยนะครับ อาจจะเป็นที่ผมบันทึกวิดีโอหน้าจอไปด้วยก็ได้นะครับ มันก็พอ cast เกมได้นะเพื่อนๆนะ เพื่อนน้องๆนะครับ ที่จะเอามา cast เกมอ่ะ มีวิ่ง โอ้โห วิ่งผ่านเฉย โอ้กระตุกประมาณ 2 ครั้งนะครับ ก็โอเคนะครับผมมาลองทดสอบเกม RoV แล้วก็เกม Free Fire ปรับสุดนะครับผมเรียกว่าเล่นเกมปรับสุดได้นะ แต่ว่ามีอาการกระตุก เท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ยมีอาการกระตุกประมาณ 2 ครั้งใน 1 เกมนะครับ แต่ว่ามันก็พอเล่นได้อยู่ แล้วก็มีอาการแหลกหน่อยๆนะครับผมเพราะว่าอาจจะเป็นที่ผมบันทึกวิดีโอหน้าจอไปด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไว้ให้นะครับ ว่าเหลืออยู่เท่าไหร่เล่นเกมไป 1 ตา 2 ตานะครับ RoV แล้วก็ Free Fire นะครับ เรียกว่าเอามาใช้งานทั่วไปเล่นเกมได้นะครับ ในปี 2021 Snapdragon 460 กับหน้าจอ 90 Hz เลยนะครับ แบตเตอรี่ก็ถือว่าอึดดี กินแค่ 3-4% เองนะครับ ไม่ได้กินเยอะนะครับ แบตเตอรี่ 5,000 แล้วก็ในเรื่องของความร้อนนะ ไม่ค่อยร้อนเลย ผมเล่นประมาณ 2-3 ตานะครับ ไม่ค่อยร้อนเลยนะ ประมาณรู้สึกแค่อุ่นๆ แค่อุ่นๆอ่ะ ถือว่าโอเค แล้วก็ถือว่าคุ้มค่าดีกับราคานี้เองนะครับ คือ 4,000 5,000 อ่ะของ Oppo นะครับ ในเรื่องของ ROM ความเสถียรก็ถือว่ามันเสถียรดีนะ ในเรื่องของ Color OS 7.2 นะครับ เครื่องที่ผมได้มานี่ไม่ติดโปรนะทุกคน ไม่ได้ติดโปร ไม่ได้ติดล็อกซิมอะไรนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ซิมเพราะว่าผมเอา Wi-Fi test ดีกว่านะครับ มันจะเล่นเกมได้แบบลื่นๆ